เนสกาแฟเย็น หอม
น่ากินเนาะ นี่กาแฟเย็นน่ากินมากเลยทุกคน
หอมมาก
เห็นไหมมีแต่คนไปยืนดูต้นอะโวคาโด <laughs> ลูกค้า
ต้นสวยสะดุดตา
รอไปยืนต้นอะโวคาโดต้นสวยเด็ดเลย
แต่ไม่มีหมากเลย
ไม่มีหมาก มีดอกเดียวแต่ไม่มีหมาก
ใบล้วนๆใบกับดอกนะคะ ก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะเกิดผลไหม ถ้าไม่เกิดผลคือเขาแนะนำให้ตัดแต่งกิ่ง ตัดกิ่งออกตัดใบออก
เหลือแค่หง่าเลยใช่ไหมเนี่ย
เรียบร้อยเนสกาแฟเย็นจ้า จ้ะ ขอบคุณค่ะ โกโก้ปั้นหวานน้อยนะคะ
ลูกค้าประจำโกโก้ปั่น ชอบมากนานๆทีน้องจะเปลี่ยนเมนูเนาะ <laughs> เท่าที่สังเกตมาถ่ายนะครับ เมนูประจำน้องเขาจะเป็นโกโก้
ลองกินเมนูอื่นแล้วก็ไม่ติดนะคะก็ได้กลับมาเมนูเดิม
แต่ก็ยังดีที่กลับมาซื้อ <laughs> ไม่ได้หายไปเลยนะ
แต่น้องเป็นคนที่กินโกโก้ปั่นได้นานมากๆเลยนะคะ นานจริงๆ น้องเป็นลูกค้าประจำโกโก้ปั่นมา2 ปี 3 ปีได้แล้วมั้ง น้องจะกินโกโก้ปั่นตลอด ทำงานได้สักแก้วสดชื่นนะคะ
ใช่
สดชื่นก็ปีกระเป๋า
น่ากินกระปรี้กระเปร่าขึ้น
ใช่รอน้องมารับจ้า ห้า จ้ะ อันนี้คือนมหมีปั่นนะคะ ออเดอร์จาก Shopee
จะว่าไปเมนูนมหมีปั่นนี่ก็อยู่คู่กับ ร้านมานานเหมือนกันเนาะนึกว่าจะหายไปเกือบหลับแต่กลับมาได้อยู่นะนี่
มีเรื่อย
เนาะ
ๆลูกค้าที่เคยสั่งก็จะสั่งเรื่อยๆนะคะ
อืม
แต่ลูกค้าที่ไม่เคยสั่งก็คือจะไม่รู้เหมือน
ไม่
ไม่รู้มัน
เพราะว่า พี่อ้อยไม่ได้ตั้งโชว์ <chuckles> หน้าร้าน แต่ก่อนอะตั้งโชว์แต่เหมือนว่าจะโดนแดดโดนอะไรเนาะ
<laughs> ค่ะมันก็ซีดไป
ก็เลยไม่ตั้งโชว์มันจะซีดแล้วมันจะเสียของนะครับ เช้าๆโอ้
หอมอร่อย
<chuckles> ดูแล้วก็หิวแหมพี่อ้อยกลืนน้ำลายเฮือกเลยตะกี้
ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะเห็นเมนูปั่นนี้แบบหิวเนาะ
อยากกินอะ
อยาก
เห็นแล้วก็หิว
อยากตักเข้าปากมากเลย
<chuckles>
มันสดชื่น
ตาแซ่บแรงเด้อ สีขาวจั๊วะมากเลย หน้าเจี๊ยะ โอ้โฮแน่นๆแก้วเลยนะครับ ตอนเปิดร้านใหม่ๆเนาะเทให้คุณภูเลยเนาะ ทุกวันนี้พี่อ้อยใช้วิธีแบบเอาช้อนอะ
ใช่ค่ะ
ยัดๆๆลงไป
แต่ก่อนนี้เขย่าเขย่าเท
แน่นเลย ครับ
ทุกวันนี้ไม่กล้าเขย่าแล้ว ปวดแขน
เอออาการปวดแขนพี่อ้อยดีขึ้นแล้วเนี่ยทุกคน
แค่เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะมันก็ทำให้ร่างกายเราดีขึ้น
อืม ช่วงปีที่แล้วพี่อ้อยแบบ อยู่กับอาการปวดแขนอะเมนูปั่นแต่ทุกวันนี้ดีขึ้นแล้ว
นี่ แล้วก็เอาสติกเกอร์มาแปะ ให้มีความ ให้รู้ว่าเป็นนมหมี น่ากินเนาะ
เทศกาลตรุษจีนบ้านเรามีอะไรบ้างครับพี่อ้อย ทุกวันนี้ผมเห็นขี่ขับไป ตรงศาลเจ้าเห็นคนเยอะๆใส่ชุดแดงเต็มเลย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไหว้ศาลนะคะไหว้ศาลเจ้าค่ะ
ไหว้ศาลใช่ไหม มีจุดประทัดอยู่หน้าบ้านด้วยเนาะเมื่อวาน่
ใช ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
<chuckles> ครับ เป็นเทศกาลของคนไทย
เชื้อสาย
เชื้อสายจีนนะครับ <chuckles> ไหว้บรรพบุรุษปีใหม่เขาอะไหม อืมปีใหม่ไทยก็สงกรานต์ปีใหม่สากลก็ มกราอย่างงี้เนาะ
จ้ะ
อืม ชินเจียยู่อี่ชินนี้ฮวนไช้นะครับ
เกือบพูดไม่ตรงค่ะ
<chuckles> ยังพูดอันสอเสือกับชอช้างสลับกันอยู่เดะ กลิ่นหอม ผมว่าหลายๆคนคงจะเคยได้กินกาแฟตอนเช้าๆนะครับ
หอมมาก
คงจะฟิน แก้วนี้หอมเลย
ค่ะ
อัปเดตพี่อ้อยก่อนนะครับ ช่วงนี้ต้องรีบมาถ่าย พาทุกคนมาดูร้านโควิชากรที่ ร้านพี่อ้อยจะหยุดช่วงหนึ่งไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ขึ้นบ้านใหม่เถียงนาน้อยแม่นะคะที่ต่างจังหวัด
อืม
ก็จะหยุด หลายวันอยู่นะคะยังไงถ้าใครแบบอยากได้
ครับ
อะไรยังไงรีบทักมานะเดี๋ยวติดวันหยุดนะคะ
ครับ
จ้า ได้จ้ะ
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้พามาดูร้าน Coffee Cha Cafe นะครับ ร้านกาแฟริมทางบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ ร้าน Coffee Cha Cafe นี่นะฮะเมนู ตรงนี้จะเป็นราคาเก่านะครับ ที่เป็นราคายังไม่ได้อัปเดตก็เลยเอามาติดไว้ อันนี้จะเป็นราคาที่อัปเดตแล้วนะครับ ราคาปัจจุบัน ติดใจบรรยากาศช่วงเวลานี้เลย <chuckles> กลิ่นหอมเครื่องดื่มดีนะ
ทำไมคะ กลิ่นหอมใช่ไหม
ใช่ โอ้ มีมัทฉะเกต พิธีการด้วยเด้ กระปุกนี้นะครับ พี่อ้อยซื้อทีตัวเบาแว้งเลยนะครับ <laughs>
มัทฉะแต่ละอันเนาะ อันนี้ยังราคาน่ารักอยู่นะ จะมีอีกแบบ
โหขนาดน่ารักนี่แบบ
อันนึง เออ
ตัวเบา
อันนี้คือยังราคาน่ารักอยู่นะคะ
ลงทุนแบบเยอะเลยอะมัทฉะถ้าเอาแบบอันนี้หน่อยก็อร่อยก็มีนะครับอย่างเช่นยามิโตะอย่างงี้เนาะมามิโตะอะไรนี่แหละที่ พี่อ้อยทำให้ดูในสูตรนะครับ
อันนี้ราคาไอ้ที่จับมาเมื่อกี้
อ๋อ มีรถสายวิ่งเข้ามาด้วยนะเนี่ย สายกระนวนท่าคันโท อันนี้พี่อ้อยเรียกเมนูอะไรเนี่ย
มัทฉะลาเต้
มัทฉะลาเต้ นึกว่าจะทำกาแฟนะครับ เห็นบดกาแฟไป โอ้กลิ่นหอม
ทำไปแล้วไงคะใส่ขวด ไม่กาแฟเอสเปรสโซ่
อ๋อใส่ขวด
ตากล้องหลับแน่เลย
ดูไม่ทันเลย
ตากล้องยืนหลับแล้ว
<chuckles>
เป็นเนี้ย
คา คาแต่คุยเยอะ <laughs>
ตาแต่เมา
ไม่ได้ดูแม่ค้าทำอะไรเสร็จอะไรไม่เสร็จนะ
ตาแต่เมาเลย
โอ้โห เทปแบบใหญ่เลย แบบอยู่หมัดเลยนะเนี่ยไม่มีเด้งเลยอ่ะ
ล็อก
<chuckles>
ล็อกไม่ให้ ล็อกไม่ให้
แก้วนี้สงสัยเดินทางนะนี่ ล็อกแบบแน่นหนาเลย
ล็อกแบบแน่น
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยแม่เทปแม่เกินแก้วอ่ะ <chuckles>
ได้แล้ว
นักเรียนขึ้นชั้นเรียนหมดแล้วเนี่ย เสียงเพลงชาติขึ้นแล้วนะครับ นี่เป็น ออเดอร์หน้าร้านนะครับ <laughs> อเมริกาโน่
อเมริกาโน่
โกโก้พร้อมดื่ม แล้วก็อเมริกาโน่พร้อมทานนะครับ เสร็จ ไปหนึ่งออเดอร์
<laughs>
<laughs> <chuckles> คือยังไงอะพี่อ้อย
ไม่ไง glitter เมื่อเช้าแบบอะไรนะแต่งหน้าใช้
<chuckles>
glitter นิดๆโดนแสงมันก็เลยวาวค่ะแต่ ลูกค้าก็เลย
ลูกค้าก็เลยแซว
ลูกค้าเพิ่งเคยเห็น
<chuckles>
ลูกค้าเพิ่งเคยเห็นลูกค้าก็เลยท้วง <laughs> วันนี้แม่ค้าตื่นเช้าค่ะมีเวลาแต่งหน้า <laughs> มีเวลาโดนแสงอะค่ะเนี่ยที่ตามันจะมีความวาววับๆเห็นไหม เห็นไหมคะตากล้องเห็นไหม
แสดงว่าตื่นเช้า
ในกล้อง ใช่ก็เลยมีเวลาแต่งหน้า
<chuckles> ก็เลยมีเวลาแต่งหน้า
เนี่ยมันจะมีแบบวับๆเนี่ย
ปกติจะแต่งหน้าไม่ทัน <chuckles>
ปกติจะซกมกสมงม ถ้าใครไม่กลัวอ้วนนี่แนะนำเลย
<chuckles>
<laughs> มันอร่อยจริงๆมันอร่อยเวอร์วังมาก
พี่อ้อยพูดแบบนี้เริ่มกลัวแล้ว
เริ่มกลัวแล้ว
<chuckles>
อันนี้จะทำประมาณ 3-4 แก้วไว้เลยค่ะ
อ๋อ
เก็บได้ประมาณ 3-5 วันนะคะไม่เสียถ้าใส่กับน้ำเปล่านะ
ครับ
แต่ถ้าใส่กับนมก็ประมาณไม่เกิน3 วันนะคะ
ซองดูน่ารักน่ารักเนาะสีส้มๆเหลืองๆออกแบบ คาราเมลหน่อยอะ ทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์จะเริ่มออกแบบไปในทางที่อ่านง่ายดูง่ายนะครับ ประมาณแนวมินิมอลอะสะอาดตาดีนะครับ ขนาดน้ำของติ่งฟงก็ยังทำแบบง่ายขึ้นเลย พวกตาฉลากอะไรอย่างเงี้ย
ดูมินิมอลมากขึ้น
ครับ
ครีมชีสกับ น้ำเย็นจัดนะคะ คนให้เขาเข้ากับน้ำกันดีจะได้ไม่ฟุ้งเยอะ
เออ ทำอย่างงี้นี่เองอะผมเห็นแต่อยู่ในแก้วนะปกติ <chuckles>
นี่นั่นแหละ
เห็นขั้นตอนทำแล้ว ใช้เวลาอยู่นะนี่ทำวิป
แต่ถ้าตีเยอะอาจจะใช้เวลานานกว่านี้เป็นโอเลี้ยงยกล้อเย็นหวานปกติครีมชีส
อืม
เมื่อวานลูกค้าก็สั่งเมนูนี้แหละ
น่าจะเข้ากันอันนี้ก็จะออกแนวกลมกล่อมเนาะเข้มๆแล้วก็มาตัดด้วยความ นัวๆของอันนี้นะครับอันนี้จะออกแบบเค็มนัวนะทุกคน
เอาจริงๆเพิ่งเคยเห็นลูกค้าสั่งโอเลี้ยงกับครีมชีสนะคะปกติจะเป็นชาเนาะ
<chuckles> Mix and Match อยู่เด้ กาแฟ กาแฟโบราณอยู่กับครีมชีสสมัยใหม่นะครับร่วมสมัย <chuckles>
ลูกค้าสั่งซ้ำน่าจะอร่อยแหละ
เดี๋ยวพี่อ้อยจะลองทำกินดูนะเนี่ย <chuckles> อยากรู้รสชาติลูกค้ากิน เห็นสั่งตลอด เป็นยังไงเนาะเนี่ยอร่อยไหมเห็นสั่งตลอดเลย
ต้องอร่อยแหละเนาะไม่งั้นลูกค้าไม่สั่งหรอก
ใช่ อืมกลิ่นหอมนะครับ หลายคนเคยกินโอเลี้ยงกันนะ ต้องผ่านนะเนาะ
จ้ะ
เด็กๆเห็นตอนเด็กๆเห็นก็อยาก ผมก็เคยกินนะครับ เมนูโบราณ ที่อยู่คู่คนไทยมาแสนนานนะครับ นี่ยกล้อ โอ้โอ้หน้าตาน่ากินอยู่นะเนี่ย นึกภาพตามไหม ถ้าใส่นี้ลงไปเนาะ ดูพี่ว่าจะใช้ฝาแบบไหนนะครับ ฝาวงแหวน
ค่ะครีมชีสของเรา
โอ้โห มาเด้อทุกคนพี่อ้อยปั่นครีมชีสไว้รอนะ
เสร็จแล้ว
โอเลี้ยงยกล้อครีมชีสนะครับ
ครีมชีส ก็มีช้อนตักครีมชีสกิน